ทุกคนครับตอนนี้ผมกำลัง ขับรถอยู่บนถนนทางหลวงชนบทนะ เพื่อที่จะตรงไปยังอำเภอบ้านแหลม ซึ่งวันนี้ผมจะไปนอนที่บางตะบูนนะครับ สำหรับบางตะบูนนั้นก็ อยู่ไม่ไกลจาก พระนครคีรี จะอยู่ใกล้ๆกันนะ เราขับรถตรงมาเรื่อยๆ ให้เรามาเลี้ยวเข้า อำเภอบ้านแหลมนะครับ แล้วก็ตรงยาวมาเลย ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะ ก็จะถึงจุดหมายปลายทางสำหรับบางตะบูนที่เราจะมานอนพักอาศัยกันในวันนี้นะครับ ตัดเข้ามาที่ห้องพักนะครับ ตอนนี้ผมก็ มาถึงที่พักที่บางตะบูนแล้ว เนี่ยครับ นี่ก็เป็นห้องน้ำ มีห้องแยกด้วย ห้องอาบน้ำแยก ล้างมือ ก็ถือว่ามาตรฐาน 900 แล้วนะ มีน้ำ แล้วก็มีทิชชู่ แต่ว่าไม่มียาสีฟันแปรงสีฟันนะ เดี๋ยวดูก่อนมีเปล่า มีสบู่นะ แต่ว่าไม่มี แปรงสีฟันกับยาสีฟัน สำหรับผมก็โอเคนะ 900 ก็ถือว่าโอเคครับโอเคระดับหนึ่ง ครับและนี่ก็เป็นรีสอร์ท ที่ผมมาพักนะครับ บรรยากาศ ถ้าตรงไปตรงนู้นมันจะติดกับปากอ่าวนะ แม่น้ำ เนี่ยผมก็เอารถมาจอดได้ ผมถามพ่อค้าแม่ค้าแถวนี้แล้วนะครับ เขาบอก ตอนคืนไม่มีที่เที่ยว ถ้าจะเที่ยวต้องไปในเมือง โอ้โห ในเมืองชนะ ไม่ไหวอ่ะ มันก็ไม่ไกลนะในเมือง แต่สำหรับผม <laughs> ผมไม่เอา เอาแค่นี้พอ ไปเดี๋ยวผมจะอาบน้ำพักผ่อนครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องตื่นแต่เช้านะ เพื่อที่จะไปชม แสงตะวันยามเช้าที่บางตะบูนนะครับ เช้านี้ที่บางตะบูนจังหวัดเพชรบุรีครับ ผมกำลังจะเดินไป บนสะพานนะครับ เฉลิมพระเกียรติ ซึ่งเป็นสะพานข้ามปากอ่าวของ ที่บางตะบูนนะ เดี๋ยวเราจะไปดูพระอาทิตย์ขึ้นยามเช้ากัน เนี่ยนะนี่ก็เป็นสภาพบรรยากาศ น่าจะทันเห็นพระอาทิตย์อยู่นะ ไปเดี๋ยวเราไปกัน วันนี้โชคดีนะครับ ผมตื่นทันได้เห็น พระบิณฑบาตยามเช้า ก็แปลว่าผมยังมีความหวังของวันใหม่ที่จะเห็นพระอาทิตย์นั่นเอง ทุกคนเห็นไหมนั่นข้างหน้า โอ้โห เห็นไหม ไม่ใช่ผมคนเดียวที่มา มีคนอื่นมาด้วย คนที่มายืนตรงนี้ก็เป็นนักท่องเที่ยวนะ ข้างหน้านะ ถ้าชาวบ้านเขาไม่มายืนด้วย <laughs> ที่ก็หรอก ตอนนี้ผมมายืนอยู่ที่สะพานเฉลิมพระเกียรติแล้วนะครับ ปากอ่าวบางตะบูน จังหวัดเพชรบุรี เห็นไหม สวยไหมทุกคน จากจุดนี้นะครับ บางตะบูน เราสามารถที่จะ เลาะชายหาดนะ เพื่อไปยัง หาดเจ้าสำราญแล้วก็ หาดชะอำได้นะ ดูจากในแผนที่นะ แล้วก็ข้อมูลเบื้องต้นที่บางตะบูน นอกจากนั้นแล้วที่บางตะบูนยังเป็นแหล่งท่องเที่ยว นั่งเรือนะชม ปลาวาฬบลูด้านั่นเอง ผมว่าผมจะไปเดินข้างล่างนะ ข้างล่างมีเกาะ เขาเรียกว่าอะไร มีเกาะ เกาะกลางอ่ะ มีถนนให้เดินเลาะ ชายหาดไป ถ้าเดินได้ก็คงดีนะตรงนั้นน่ะ นั่นนะตรงนู้นน่ะ เห็นไหม ทุกคนเห็นไหมตรงเรือร้านอาหารนะที่มีธงชาติอ่ะ มันจะมี ทางเดิน หรือไม่ก็ท่อประปานะ ถ้าเป็นท่อประปาคงไม่ได้เดินอ่ะ เห็นไหมยามเช้าวิถีชีวิตผู้คน ผมนะอยากจะ นั่งเรือไปกับเขานะ จ้างเท่าไหร่ก็ได้ แต่ผมก็ต้องเดินไปถามว่าใครจะให้นั่งอ่ะ น่าถ่ายนะ วิถีชีวิตผู้คนอ่ะ นี่ก็คือบรรยากาศรอบๆนะครับ เห็นไหม ที่บางตะบูนนะครับ ตอนนี้พระอาทิตย์ก็ขึ้นมา อยู่ระดับเหนือศีรษะแล้วนะครับ ขณะนี้เวลา 6:20 นะครับ ผมก็กำลังจะไปเดินเที่ยว ต่อนะ ที่สะพานเลาะไปตาม ป่าชายเลนด้านโน้นนะ ถ้าทุกคนเห็นไหม ด้านโน้นเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปเดินเลาะกัน นี่ก็เป็น บรรยากาศยามเช้านะครับ ที่บางตะบูนจังหวัดเพชรบุรี ก็ยังพอมีนักท่องเที่ยวให้เห็นบ้างนะครับ ป่าปลาย เนี่ยนะ ตรงนั้นก็เป็นสะพาน เฉลิมพระเกียรติบางตะบูน ก็จะมีนักท่องเที่ยวนะไปยืนถ่ายรูปกัน ส่วนตรงโน้นก็จะเป็นสะพานปลานะ เอาไว้ขึ้นปลาของชาวบ้านที่นี่ เป็นวิถีชีวิตของคนที่นี่นะ ยามเช้า ไป เดี๋ยวเราจะเดินไปด้านโน้นกันต่อนะครับ ด้านที่มีเรือตรงโน้นนะเห็นไหม ซึ่งตอนคืนที่เรือลำนั้นจะเป็น เขาเรียกว่าอะไร ร้านอาหาร ระหว่างทางที่เราจะเดินไปยัง เขาเรียกว่าอะไรทางเดินเลาะไปตามชายป่าชายเลนเนี่ย เห็นไหมมันก็จะมีปลาตีน อยู่สองข้างทาง ถ้าผม เอาหินปาลงไปนี่ดราม่าเลยใช่ไหม <laughs> นี่ดูตัวนี้ดีกว่านี่ เห็นไหม ตัวใหญ่อยู่นะเนี่ย โอ้โหแล้วดูข้างใน ทางไปมีแต่ลิงอ่ะแล้วใครก็จะไปเดิน ทุกคนดูเลย มีแต่ลิงอ่ะ ตัวใหญ่ด้วย เห็นไหม มีแต่ลิงตัวใหญ่ด้วยถ้าผมเดินไปนี่ โอ้ บนเรือเห็นไหมบนเรือเนี่ยมีแต่ลิงนะ คนไม่อยู่หรอ แต่ตอนคืนเขาก็เป็นร้านอาหารนะ ไม่น่าถึงไม่มีคนมาเดินเห็นไหม ลิงเยอะแยะ เดินไปจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย <laughs> ถ้าเราเดินไปเนี่ยจะคุ้มไหมเนี่ย มีลิงอยู่ข้างหน้าผมประมาณ20ตัวนะ คุ้มไหมเนาะ เราถามคนแถวนี้ดีกว่านะเจ้าถิ่นดีกว่านะ ถ้าเดินไปเนี่ยเป็นไรไหม ลิงเป็นฝูงเลยจะให้เดินไป เห็นไหมนี่คือภาพมุมไกล อันนั้นเป็นศาลาที่เป็นจุด แลนด์มาร์คของที่นี่อันนั้นก็เป็นสะพานเฉลิมพระเกียรติบางตะบูน ตรงนี้ก็เป็นเรือนะเรือเลซึ่งตอนคืนจะเปิดเป็นร้านอาหาร ส่วนข้างหน้านะเป็นฝูงลิง มาแล้วฝูงลิง ลิงแสมนะครับไม่ใช่ลิงอย่างอื่นแน่นอนลิงแสม เดี๋ยวผมจะเดินออกจากที่นี่นะ มันเดินเข้าไปแล้วมันมีแต่ลิงอ่ะ มีลิงอยู่ตรงนั้นอ่ะ20กว่าตัว ไม่ต่ำกว่า10ตัวแน่ๆ เราจะให้ผมเดินผ่าหมากไป ถ้าลิงมันกัดขึ้นมานะ มันไม่ได้กัดตัวเดียวเลย มันมาเป็นฝูง เพราะฉะนั้นเพื่อความปลอดภัยนะ ต่างคนต่างอยู่ดีกว่า คนมีคนเดียวลิงมี20ตัว ใครจะไปเดินสู้ ไป เดี๋ยวเราไป เดินดูอย่างอื่นกันต่อดีกว่าเนาะ ทุกคนเซเว่นที่นี่มีลิงด้วย 4ตัว ต้องแดกตรงนี้ ไปแดกโน้นลิงไล่ ลิงขโมย ทุกคนผมมานั่งกินขนมปังหลบลิงอยู่นะ เห็นไหม ลิงที่เซเว่นเห็นไหม <coughs> ถ้าไม่มานั่งกินตรงนี้นะเสร็จลิง ให้หมาน้อยได้กินด้วย ทุกคนเดี๋ยวผมต้องรีบไปแล้ว ตอนนี้ลิงมันมาแล้วนะมันเห็นผมให้ขนมปังหมานะมันมาแล้ว ไปก่อนดีกว่าถ้าลิงมา